ครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ทริปนี้ก็จัดโดย Royal Enfield สาขาพุทธมณฑลสายห้า นครปฐมนะครับ ครับผมก็พักอยู่ที่ปากเกร็ดก็ นัดหมาย ทางสายห้านะครับ ผมจะไปรอที่ ถนนราชพฤกษ์ตัดกับ ชัยพฤกษ์นะครับ ตรงไทยวัสดุ ตอนเช้าก็ไปรอตรงนั้นบรรยากาศดีมากเลยนะครับ
เอา ตอนนี้เราแวะดูช้างเนาะ โอ้โห เสียงรถเท่มากเลยอะน้องวลินน้องอ้วน
เดี๋ยวไปถามเจ้าถิ่นว่าห้องน้ำไปทางไหน
น้องดอนน้องดอนกับ
โอ้ยปุ้ยปุ้ย
กับน้องสาว ปุ้ยนะต้องมากับน้องสาว เอาไปขังเต็นท์ด้วยกันนะ ไปเรา
อ้าวเหรออุ้ยตายแล้วพูด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาลงคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวอนุญาตเปล่าขออนุญาตกันนะ เดี๋ยวตัดให้ตัดให้ พี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบผู้นำทริปผู้นำทริป วันนี้เป็นเนี่ยช้าง อยุธยานะ แวะพักรถ จุดแรกของทริปนี้ กี่คันแล้ววันนี้ อ๋อสิบห้าคัน สิบห้าคันเนาะ ตอนนี้มาดูแสดงช้าง ฝั่งนี้ก็ศาลหลักเมือง ศาลหลัก สีขาวนะมองไม่เห็นอยู่ตรงนี้ ตรงนี้วังพระเจ้าอู่ทองนะอยู่ข้างหลัง
พอเคลื่อนจากจุดพักรถแรกนะครับ ก็มาที่อนุสาวรีย์พระเจ้าอู่ทองนะครับ ก็มีน้องตุ้ยนุ้ยน้องใหม่ประจำทริปนะครับ ก็ ไปไหว้ อนุสาวรีย์ปฐมกษัตริย์กรุงศรีอยุธยานะครับ
ตรงนี้ก็เป็นพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระ รามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง ที่สถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นมาเนาะ
ครับก็เดินเข้าไป ไหว้ อนุสาวรีย์ พอไหว้เสร็จก็ ถ่ายรูปหมู่ร่วมกันนะครับ หลังจากนั้นก็เดินย้อนกลับเข้ามาที่ วิหารพระมงคลบพิตร
ดูภาพอดีตนะครับ วิหารพระมงคลบพิตร เมื่อตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีนั้นน้ำท่วมนะปีห้าสี่ ดูนะครับ น้ำท่วม อันนี้สถานที่จริงณปัจจุบันวัดมงคล บพิตร เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ตรงนี้เป็นพระมงคลบพิตรนะครับ บริเวณโดยรอบ ดูทางเข้า ย้อนย้อนไปสมัยโบราณจะสวยงามขนาดไหนดูทางเดินนะครับสวยงามมาก ภายใน วิหารพระมงคลบพิตรนะครับ สวยงาม พระพุทธรูปสมัยอยุธยานะ พระสมัยอยุธยาตอนปลายพบที่วัดบรมพุทธาราม พระองค์นี้นะครับ พระสมัยอยุธยาตอนกลาง พบที่วัด โลกยสุธา นี้พระมงคลบพิตร องค์ใหญ่ที่อยู่ อยู่ด้านในนะครับ ตรงนี้เป็นภาพเมืองจำลอง พระนครศรีอยุธยานะครับ ตามเอกสารที่มีก็สร้างเป็นเมือง จำลองขึ้นมาตรงนี้นะครับ เมืองจำลอง
ครับ ตรงนี้ค่าเข้าชมก็คนละสิบบาทนะครับ สำหรับคนไทยนะครับ หลังจากนั้นก็ ถ่ายรูปนะครับเป็นกลุ่มตามที่ ความต้องการของแต่ละท่านนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเจดีย์ต่างๆภายในวัดทางเข้า วัดมหาธาตุนะครับ ชมเมืองเก่าก็อย่าลืมนะครับ จุดไหนที่เขาไม่ให้เดินย่ำเข้าไปเราก็ไม่ควรเข้า ครับสมัยเก่าก็ใช้วิธีการ เผาอิฐนะครับ
ตรงนี้เป็นมุมมุมหนึ่งนะครับ ของกำแพงเมือง ที่โดนทำลายสมัย เสียกรุง พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ
เฟซใครใครรอดวะพี่
นี่ภายในวัด มงคล
ถ้าถ่าย
อยู่ทางด้านทิศตะวันออกของ
อันนี้เลยต่ออันที่ด้านเนี่ย กดที่ด้าน
วัดพระศรีสรรเพชญ
กากาเลยเลยเลย กาเลยมันก็จะล้างไปในฝั่ง จะพูดทาน
เมื่อกี้เจอน้องจากพม่ามา สามคน มันบอกมาจากรัฐตองจี ติด ติดประเทศจีน
ครับนี่ก็เป็น ภาพ โบราณวัตถุนะครับ ภาพอิฐเก่าภาพพระเก่าที่ชำรุดแตกหักนะครับเมื่อกี้ นี่ก็เป็นฐานพระเดิมนะครับ
เห็นฐานพระพุทธรูป เอวช่วงเอวช่วงหัวช่วงแขนถูกตัดไป นี่เป็นต้นโพน่าจะมี พระพุทธรูปอยู่ ตรงนี้เป็นจุดที่ เป็นจุดที่ จุดที่หลายคนที่อยากจะมาถ่ายรูป วัดมหาธาตุ ภายในวัดมหาธาตุ มุมด้านทิศตะวันออก ตรงนั้นเป็น เสียนพระ ที่ รากต้นโพมาหุ้ม เศียรพระไว้ ก็เป็น จุดขายหนึ่งของที่ วัดมหาธาตุแห่งนี้นะ ตรงนี้เป็นประตูเข้าด้านทิศตะวันออก เข้ามาก็น่าจะเป็นศาลาการประเรียน ศาลาการประเรียนของวัด วัดมหาธาตุเป็นวัดใหญ่ กลางเมืองอยุธยา กลางเกาะอยุธยา มุมนี้ก็เป็นด้านทิศตะวันตกนะครับ วัดของกษัตริย์ ราชวงศ์ต่างๆในสมัยอยุธยา ก็ อยู่ที่วัดมหาธาตุนะตอนนี้ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ หน้าพระบรมอนุสาวรีย์นะของสมเด็จพระนเรศวร เป็นอนุสาวรีย์ที่ใหญ่มาก มีไก่ของท่านนะครับที่ชน ชนไก่ชนะเอาบ้านเอาเมืองกับพม่านะครับ
นั่งอย่างนี้มาละ
ชนไก่เอาเมือง เพื่อที่เป็นกุศโลบายในการรวบรวม แผ่นดิน แม้จะเป็นภายใน ไทยแลนด์ของเรานะครับก็เป็นการรวมดินแดนโดยการ ชนไก่ ตรงนี้เป็นวัดภูเขาทองนะ สมัยก่อน เป็นที่เป็นวัดที่สูงๆนะครับเป็น เอ่อเป็นหอคอยในการดู กองทัพพม่าในการที่เข้าโจมตีอยุธยาสมัยนู้นนะครับสมัยนู้น นะครับซึ่งมีความสูงมาก วันนี้ก็จะ มาลองกำลังขาดู นะครับ ว่าศักยภาพเรายังได้อยู่ไหม ร่างกายเราเนี่ย โอเคนะครับ ไปกัน แปดสิบขั้นเนาะ สวยงาม เอาถอดแมสหน่อย สวยงามโดนแสงแล้วยิ่งสวย อันนี้ก็มาที่ ร้านอาหารนะ แม่น้ำเจ้าพระยาที่ล้อมรอบ ที่ล้อมรอบ กรุงศรีอยุธยา อันนี้วัดพุทธ วัดอิสลาม มัสยิดอยู่ฝั่งโน้นโรงเรียนอันนี้โรงเรียน วัดพุทธไทยสวรรค์ วัดพุทธไทยสวรรค์มองเห็นนะ มาหากินข้าวก่อน หิวข้าวเที่ยงแล้ว ชื่อร้านอาหารอะไรก็ไม่รู้ ร้านชื่ออะไรนะ
กรุงเก่ากรุงเก่า
ร้านกรุงเก่า อาทานข้าวเที่ยงที่ร้านกรุงเก่านะ โอเคครับ
ของต้องมีของต้องมีของต้องมี อย่าท้ายอย่า ของต้องมี อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงถ้า ลิจะเที่ยวรักจะเที่ยวต้องมี แล้วพวกสายรักพวกนี้ ผมแนะนำให้เป็นพวก อย่าไปเอาสวยเน้นใช้งาน ไปใช้พวกยางจักรยาน ที่นั่นโคตรทนโคตรเหนียวโคตร
ดูบริเวณภายในวัดพนัญเชิง อันนี้ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงโค้งน้ำตรงนี้ ตอนนี้เป็นน้ำศพกันละสามแยก สามเหลี่ยมปากแม่น้ำ ตรงนู้นน่าจะเป็น อ่า เจ้าพระยาที่เข้ามาอ้อม สุดยอดเลยนะที่นี่นะ ไม่ธรรมดา
ท้ายคลิปนี้อย่าลืมกดปุ่มชอบกดปุ่มแชร์กดปุ่มติดตาม และสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ